มองตรงนี้ที่ผมยืนอยู่คือธงหน้าเซี่ยงเพียวเมืองสกล
เมืองอะองอะอองอำเภออังอง
อืม
อังบะอะอง
ไอ้เจือดว่าญี่ปุ่นเมื่อไหร่ครับ
อ่ะพอดีบ่ได้เล่นหนังเอวีแล้วก็เลยแวะมาหาสุคนสุคนอืม
ดินอีสานสีหมองเสาบ่เหลือเงาหอดสาวหนมไผ่เด้นอสิซอยตุ่ม คุ้มใจเจ้าตาวอีสาน
อืมนี่
มาอีสานมาเท่าแล้วพาไอ้เบิ่งบรรยากาศอีสานต่อได้บาดนี่
บรรยากาศอีสานจังไดแบบใด
ไปตึกสะดุ้งไอ้น้องนี่มักแต่อายละหายคักดอกอีหลีสามลีลาวดีนะเมื่อนั้นคลิปอันตื่นงูน่ะตื่นอีหลีไอ้นะ
อืม
คลิปนั้นน่ะแตกเจ็ดสิบแปดสิบล้าน
อืม
พี่น้องเอ้ยวาสนาคลิปเดียวในเงินแสน
คำเตือน ภาพและเสียงในวิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ซึ่งจะนำไปสู่การลอกเลียนแบบที่ก่อให้เกิดความรุนแรงได้ เด็กๆที่รับชมอยู่ควรมีผู้ปกครองคอยบอกและสั่งสอนนะจ๊ะ
สวัสดีครับเพียวเพียวเร็วๆกับเหลือเฟือ Channel ครับผมคุณผู้ชมครับคลิปนี้ อี พี นี้ขอบอกเป็นภาษาอีสานนะครับพี่น้องครับมองตรงนี้ที่ผมยืนอยู่คือธงหน้าเซี่ยงเพียวเมืองสกลอำเภอ
อังอง
อำเภอหยังเกาะ
อังอง
พังโคน <laughs> บริกรบรรทัดเว่าบ่ชัดวัดดีวัดน้องแนะนำตัว
อะอีอา
อ่าซื้อกรบรรทัดนะครับพิการมาตั้งแต่
อะอะ เออเอา
มาแต่เกิด
เอา
เป็นหยังเกาะ
ยิงไง
ยิ่งเออบ่แม่นลิ้นใหญ่เออเป็นคนลิ้นใหญ่ก็เลยเว้าบ่ชัด
ครับ ครับผม
มื้อนี้เฮามาหม่องใดเอาลองเว้าพี่น้อง
มาหาเอียงเพียว
อ่าหาเสียงเพียวเบิ่งสกลนคร
เมืองอะองอะอองอำเภออังอง
เออ
อังบะอะองบ้างอะเอียง
บ้านอีหยัง
อะเอียงแม่งเวียงเวียงอี
อ๋อแลนมาจักบ้านอีหยังมาเฮาก็บ่ฮู้คือกัน
อืม
ตั้งใจมาหาเสียงเพียวมาดูชีวิตการเป็นอยู่ของเสียงเพียวแล้วก็มาเบิ่งทงหน้าเขาวิธีการทุนด้านหลังของเขาด้านหลังเฮานี่กำลังพากันถ่ายคลิปอยู่
ครับ ครับ
เอ่อก็บอกง่ายๆว่าสำหรับครีเอเตอร์นะครับสายอีสานบ้านเฮาสุขุสุคนครับก็ไปเยี่ยมไปหามาหากันจังหมู่เฮาผ่านมาทางนี้ก็ได้แวะมาหาเสียงเพียวมองนี่คือมองที่เขาถ่ายคลิปเสียงเพียวบางคนอาจจะไม่รู้จักสำหรับคนภาคกลางหรือว่าบางคนอาจจะหูจักแทบเหมือนหรอกครับเพราะว่าเสียงเพียวก็คือเฮ็ดคลิปอยู่กับอาจารย์ป่องคนคนแค่อีกคนหนึ่งนะครับแล้วก็พี่น้องอาจจะผ่านหูผ่านตาอยู่แล้วแหละผมเชื่อว่าหลายๆคนคงสิจำได้โดยเฉพาะคนอีสาน
ครับ เพิ่งไปเอาเออ
คนอีสานบ้านเฮานี่หูจัก
เอาฟังเอาอะบางๆเลย
อิหยังก็
เอาฟังเอาอึ้งอะเมื่อเอ่ย
อยู่ฝั่งลาวเพิ่นหูจักหมดเลยไปตอนนี้เฮาได้อีหยังมา
ไอ้ไอ้มา
เออนั่นแหละเอาไก่มาแล้วก็กะว่าสิมาให้เสียงเพียวอยากกินต้มไก่
อีองไอ
ให้เขาเฮ็ดให้กินลองเบิ่งว่าซุมนี้สูตรต้มไก่ของเขาเป็นสูตรอีหยัง
ครับ
เออเฮาลองไปเบิ่ง
ครับผม
อ่ะมื้อนี้มาปะเฮาย่างเข้าไปเลยย่างไปเลยเขากำลังถ่ายคลิปกันอยู่มองนี่มาถึงแล้วนะครับเสียงเพียวนี่สิมีจานปองที่ถ่ายคลิปนำกันมีพออบีมีพอใหญ่งาพอเล่าเนาะที่เราเฮ็ดคลิปนะ
ครับ
นี่ๆเขามาพากันงวเงี้ยเงี้ยอยู่ทางพุ่นมาพี่มา <laughs> แต่ว่า มาตามมาครับตามมาตามมา สวัสดีครับทุกคนอีพอสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีลูกสวัสดี
อีพอดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีสุคนครับโอ้นี่กำลังถ่ายคลิปพุ่นตะกงตะกล้องสวัสดีครับ
ไอ้เจือดมันอะไรเขาเนี่ย
ฮะ
ไอ้เจือดมันญี่ปุ่นเมื่อไหร่ครับ
อ่ะพอดีไม่ได้เล่นหนังเอวีแล้วก็เลยแวะมาหาสุคนสุคน อ่ะ
โอ้
มาหอดแล้วเอาตอนรับทีมงานของเซียงเพียวสกลนครสู่ช่องเหลือเฟือชาแนลนะครับ อ่า
ไอ้ซ่าไม่ยำเฮ้ยไอ้เสื้อมาหยังไก่
มันยังก็
เสื้อมาหยังไก่
เอากะกะว่าสิมา อันนี้ละให้โตต้มให้กิน
อยู่หน้าห้องบักอยู่หน้าห้องบักหลายนึงไอ้ปีเมื่อกี้หลายอยู่แต่ปีนี้บ่มีแล้วหาลง
เออ
ก็จะว่าหาลงนี่ข่อยก็จันปอกมาดูโพด
เออ
ลงคู่มือมือละโตสองตัว
เออ
ถามว่ายังงานไปไหนบ้านี่
ยังเอาพอ เป็นไหนไกลไปใส่เหมือนอ่ะ
โอ้ยกับมันมาลักไปกินพ่อเขามันก็ไปเอาต้นตัว
ทำไมไปนั่งอยู่คน
ตัวสองตัว
อ๋อทำไมไปนั่งไปนั่งอยู่คนเดียวอ่ะ
เอาเข้าไว้พ่อเป็นประมุขประธานเนาะ
อ๋อก็เลยไม่ต้องหัวสะ
ต้องกูจะไม่หัวซาช่วงนี้
อ่าไม่หัวซาช่วงนี้ <laughs> อ้าวนี่คือทีมงานของเซียงเพียว
ครับ
อ่านะครับก็คือเฮ็ดคลิปกันอยู่ทงหน้ามองนี้บ้างเถอะ
บรรยากาศทองไห้ทองหน้าพี่น้องครับไอเหลือครับบ้านเฮามั่นกะซ้ำบ้านเฮาพี่น้องครับ
อืม
อยู่ไสมั่นกะบ่คือบ้านเฮาดอก
อืม
ความสุขความมวลเสือนบ้านเฮาผมว่าสุดยอดแล้ว
อืม
ธรรมชาติอีสานบ้านเฮา
อืม
นะครับกลับมาอย่างอีสานบ้านเฮาได้พี่น้องเด้อ
อืม
ดินอีสานสีหมองเสาบ่เหลือเงาหอดสาวหนุ่มไผเด้นอสิซอยตุ่มคุ้มใจเจ้าตาวอีสาน
อืม
ดอกจานลนค้นหายหนาเหลียวเบิงหน้าน้ำตาลัง
อืม
หนังง่อยพ่นขึ้นหอดนองผุร้อยลองดอกหางเหิน ไปหลงเพลินเดินผ้าซาลืมขั้นแทหน้าสัญญาไว้หลายปีก่อนบ่อ่อนซ่อนดอกจานแล้วใช้ใจแป้วได้ขึ้นมาจักเมื่อไหนน้องหลาสิขึ้นมาบ้านเก่าฝากเสียงเพลงเกิดหอดเจ้าฝากเสียงแค้นไอเหลือเฟือคิดหอดเจ้าจากคนเสาผู้อยู่หน้าลาค่ำเอ๋ยลาค่ำเอ๋ยพี่น้องครับ
อ่า
มาอีสานบ้านเฮาแล้วพาไอ้เบิ่งบรรยากาศอีสานต่อได้บ้านนี่
บรรยากาศอีสานจังไดแบบใด
ไปตึกสะดุ้งไอ้เพราะว่าจะต้มปลาปลาพ่อพ่อเท่านี้เอาอีก
แม่นบ่
แม่น
เดี๋ยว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 มือนี่ เตรียมว่าสิมาอาสิมาเนี่ยคือสิเฮ็ดหยังให้กินแน่
ว่าจะต้มปลาแล้วผมว่าจะต้มปลาอยู่แล้วเขาหมายนั่นอันนี้ต้มน้ำอาบมันหนาว
อันอันนี้บ่ได้ต้มปงต้มปลาต้มไก่หยังบ่
บ่ได้ต้มน้ำอาบแต่ไอ้มาหลักก็สิเปลี่ยนจากน้ำอาบมันเป็นต้มไก่ซะ
อย่าเฟิ่มอาบต้มไก่ซะ
โอ้ยอย่าเฟิ่มเนาะ
เออเอาเฮาเฮาต้มไก่มื้อนี้เมนูไม่แน่นอนก็คือต้มปลาต้มไก่
โดย
บัดนี้คนคือหลายแต่ปลามันคือยังมีซ้ำนั่น
ไปตึกอีกยังว่าห่วย
ตึกอยู่ไส
บ่คิดว่าไอ้สิมาก็บ่โทรบอกกันเนาะ ข่อยส่งจีบแต่เจ้าไว้แต่มามื้ออื่นบ่ได้ละไอ้
โอ้ยทางมาทางมาทงหน้ามันก็ได้เนาะ กูก็ว่าเอ้ จี พี เอส มันหลงบ่กูก็ได้อิสรีอิสรีเห็นไหมบอกว่ามึงพากูไปไส
บ่ได้ลงไอ้มันมาถึงแล้ว
แล้วนี่เป็นคนบอกทางบอก จี พี เอส
แล้วว่าจังได๋ก็
ให้เราทุ่งทุ่งนาเสียงเพียวเอาเว้ากับโทรศัพท์ดู
เออเจ้าโทรศัพท์เบิ่งเออเป็นไง
แต่ละโทรศัพท์อยู่ไสล่ะ
ไปก่อนบรรทัดอ่ะ
เออ
เว้าบุญ
ไปก่อนเว้าว่าชัดดอกขับรถให้ให้ซอยดูแลลูกน้ำให้เบิ่งลูกกูน้ำตอนนี้ลูกกูก็เริ่มอ้อแออ้อแอแล้วล่ะ เอาใส่ละเขาเขาขับไปมองไหน ลองเว้าดูมาทุ่งนาเสียงเพียวมันสิขึ้นวางไหน
เอาเว้าเบิ่งเด้อ
เอาลองเว้าดู กดเอา เอาลองเว้า
ปุ่งงาเอียงเพี้ยว
อืม กุ้งนางเที่ยวว่าซั่นว่า แม่มันนี่กุ้งนางเที่ยวว่าซั่น โอ้ยอ่ะ
โอ้โหเจ้าพอจัดเจ้าโยจะเล่าเลย
ฮะ เอาก็เป็นไปน้ำกันเนาะนี่แหละ
เออ ไอ้ควันสบายดีครับ
อังใบ
อืมเอาไว้ดีหน่อยเนาะ
อืม
อ่า
สบายดีมื้อนี้ก็แน่นอนเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศแล้วก็มื้อนี้อยากนั่งคุยกับชีวิตปัจจุบันของเซียงเพ้วเป็นจังได
ครับ
เออใส่ชีวิตจังไดมีโรคภัยไข้เจ็บอีหยังบ่
ครับ
เออนะ
ครับไอ้ไป
เข้ามาคุยกัน
เอาสิปัง ครับ คั่วไก่ต้มไก่ทาได้ครับ
บัด
เออ
เอาซุ่มเฮาได้บัดนี้
ไปตึกสะดุ้ง
ตึกสะดุ้ง
โดย ปลาพ่อ ปลาพ่อไอ้เดี๋ยวปลาไม่กินอีก
ปัดโธตึกสะดุ้งเอาปลาเนี่ยนะ
แม่เอาไก่ก็ได้ไอ้ไก่ก็ได้ ตึกสะดุ้งเอาไก่
ว่าเป็นตึกสะดุ้งเอาไก่จังไดมึง
เอ้าไก่มาขอมาเล่น
กูเสียด้วยนี่กูมานี่กูว่ามันจะสู้เฮ็ดได้อีหลี
ไก่บ้านขอมาเล่นน้ำคือเป็ดตัวไอ้
เออกูมาหาเที่ยวที่แล้วสู้กับพากันซื้อหนูตลาดมา
เป็ด เอาหนู แม่นกับไอ้
แล้วก็มาปล่อยแล้วให้กูถ่ายคลิปให้
แม่นแม่น
ตำหนูจนหนูตายกับมือ
หนูปล่อยเราบอแลนเลยมันหนูเลี้ยงได้บอแลนเลย
ไปซื้อพากันไปซื้อหนูเลี้ยงมา
ลืม
เอาแต่บัดนี้มึงมึงเอาปลาเลี้ยงมามาปล่อยไว้ในสะดุ้ง
บ่ ปลาซื้อมาแต่ตัวละบาทพอละมันใหญ่แล้วบัดนี้
แม่นบ่
อืม
เอาไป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 ตึกสะดุ้ง
แมน แต่ว่าข่อยมัดถุงไว้ดอกเดี๋ยวมันเคยแลนออกแค่เขาถึก
โอ้ยกูเบิ่งว่าซุ่มนี่มันเฮ็ดแท้เฮ็ดปลอมมาไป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 ลองเบิ่งไป
ไป บรรยากาศพี่น้องครับ
หล่อแค่พ่อกำกาสาวบอหัวซาหน้าตาพ่อกระเทิน อยากมีแฟนคือเพิ่นไว้ควงแขนเดินอยู่เดินงานวัด ให้ใจมันคือคักจึกจึกจักจักพอได้มีน้ำเพิ่น เลยหาสาวเคลียคลอจักมือได้นอนกินข้าวกับเซียงเพ้วครับหลังจากที่เราทำช่วยกันทำกับข้าวเสร็จสับเรียบร้อยเนาะ
มา
ครับ
มื้อนี้เมนูมีอย่างแน่
มีมีไก่ตลาด
อ่า
ปลาตลาด
มะฮุง เราปลาที่เขาหาอยู่เนี่ย
บ่ได้
ปล่อยลงแล้วมันบ่
ปล่อยลงแล้ว
อ๋อเขาเนาทำการปล่อยลงแล้วเรื่องจากว่ามันหน่อยเกินไปเนาะสะพอเนาะ
แมน มันกระเทิน
สะพอหมู่เฮานั่งเว้านี่นั่งกินนั่งคุยกันไปน้ำเด้อ
ครับ
เอากินเข้าไปครับ
ครับ
ก็ถือว่าบรรยากาศยามมื้อแลงได้เอ่อเวลานี้เฮานั่งพูดคุยกันอยู่ทงหน้าเซียงเพ้ว
ครับ
มองนี่เขาเอิ้นบ้านอีหยัง
มันขึ้นบ้านซ่องเปื่อยครับบ้านซ่องเปื่อย
บ้านสงเปื่อย
ฟังแดงครับแมนครับ
เออ อืมอืมอืม
แมน
อำเภอพังโคนเนาะ
พังโคนสกลนครเขตร้อยต่ออำเภอวานรนิวาสครับฝากหวยไปหนึ่งกับแมนแล้ว
อ๋อ เซียงเพ้วบ้านเกิดอยู่นี่เลยบ่
บ้านเกิดอยู่นี่ครับแต่ว่าเข้าโกกุมุงกุบล พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ทวดเพิ่นอพยพมามันแข็งแรงหลาย
อืม
อำเภอเมืองสามสิบบ้านพ้นเมืองมาท่านตำบลหนองเราอำเภอเมืองสามสิบอุบลราชธานีแต่กี่เพิ่นแข็งแรงหลายครับมันขี่เกียนอพยพมาเกียนเป็นร้อยบ่ได้มาเหมือนกันนะ
อืม
บอกได้มีนำกะลงพะหน้าอำเภอพะหน้ากะลงอำนาจมีนำกะลงอ่า ถ้าน้องน้องหานมีน้ำกระลง
อืม
ยายมาจนหอดสว่างจนหอดจุดสุดท้ายผุนบันหน้าคำแค้นผู้ถอกวัดพระอาจารย์จวนหลักว่ามักเตยงัดทั้งงัดทั้งงัดปั่นปองให้นะผุน
อืม
ทางผุน
จะมีพี่น้องจักคน
ผมมีไอ้น้องสามคนครับ
อันนี้คือเถ่าพอ
พอพอแท้นะครับนี่
อืม อันนี้คือพอแท้ๆเลยพองานเนี่ยแล้วก็นี่แหละ
บ่แม่นพอเทียมเลยลูก
ที่เห็นอยู่ในคลิปเนี่ยนะครับก็คือพองาเนี่ย
ครับ พอครับครับ
อ่า แล้วก็
จารย์ปอง
จานปองนี่เป็นพี่กับน้องกันแท้ๆวะ
บอครับบอแมนเลยครับ
บ่บ่บ่แม่นครับ
เพื่อนจารย์ปองรู้จักกันตอนไปถ่ายงานจวดเดอะซีรีส์กับพี่จอนนี่ที่อุบล
อ๋อ
แล้วเพื่อนปัจจุบันได้ซื้อเลี้ยงหลานเพราะหลานไงล่ะเขาอ้ายเพื่อนเลยพามาฝากไอ้จอนนี่
อืม
บัดนี้เพิ่นก็เลย มาอยู่บ้านไม่ยังเฮ็ดก็แล้วผมเออเขาหนองมาอยู่น้ำ
อืม
อืมพอได้มีรายได้เติมกันครับ
อืม
มาประทับใจบุญบั้งไฟพังโคนอ้ายเอ้ยปีนั้นสาธิตใจตามกับไอ้จอนนี่มา
เออ
ม้วนหลายเพิ่นเลยอย่างมากเพิ่นละมาปีที่สองมานี่โควิดเข้าสี่ปีซ้อนอุ้ยบุญบั้งไฟ
เออ เออบ่ได้บ่ได้เบิ่งย่อย
บ่ได้เบิ่งก็ได้ถ่ายฮอดสี่ปีเท่าซุมื้อน่ะแล้วก็ได้เบิ่งปีไกลนี่
อืม เออ เห็นอบอุ่นดีหมู่เจ้าไปใส่มาใส่ไปน้ำกัน
ครับ
ส่วนมากเดินทางไปถ่ายคลิปตรงไสกะตะกี้สิเห็นมีผอบี้ผอบี้นี่ก็คือลูกชายคือได้ซื้อว่าสอผอบี้เอ่อแต่งตั้งเพิ่นจังได
ครับสวัสดีครับลูก มันก็เป็นพออเพราะว่าตอนมันอยู่ป หก ผมถามว่า C บอก C แล้วมันตอบมาเป็นเก่าว่ะสัน
เออ
หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง
เออ
สองบวกสองเป็นสี่แต่ว่าสี่สี่เป็นเก่าก็เลยเป็นพอซะละ
เออ อ๋อได้เป็นผอเลย
คนผู้น้อยเป็นพอเลย
เออ
กระดังมันได้คลิปผุนละครับแต่ผุนเลยปั้งเลยหลายหลานเขาเบิ่งเพิ่นก็เริ่มดังมาได้เป็นบ้าแล้วก็เริ่มอายเพราะว่าอายุซ้ำมสามเริ่มอายได้ไอ
เออ
เป็นบ่าว
เริ่มอายเป็นบ่ค่อยใครคิดพอดอกก็ว่ายังผมผมผมบ่หามลูกแต่บอกลูกว่าอาชีพของเราทำตอนนี้มันสบายลูกมันพอได้แซงเงินอยู่หันลาเลือกเลือกก็เลือกเอาเลือกเลือกได้อย่าเป็นลูกน้องคนก็ได้ลูกผมบ่ห้ามเพราะผมสั่งปูทางกับลูกแล้ว
อืม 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 อืม
ครับเพราะแต่ว่ามาแรกมากมันเกิดมักมักเบิ่ง
อืม
อ่าไอ้จืดเราจะบอกว่าพ่อไอ้จืดเลยวี่ดีเนาะ
ไอ้จืดโอ้ แม่นครับแม่น
เราจะบอกกันแล้วเราดีใจได้เหมือนเพราะว่าไอ้จืดแล้วบาด
โอ้ หนังครอบครัวด้วยนะ
มาอยู่นางกับพวก
อืม
หักหักแม่นเนาะ
<laughs> หนังครอบครัว
โอ้
ครับ
เออทพอ
ฮะ
สุขภาพทพอแข็งแรงดีแมันบ่
กะ กะที่ว่าแข็งกะว่าแข็งที่ว่าอ่อนกะว่าอ่อน
มันเป็นจังได
มันมีคนแข็งแข็งอ่อน
อ๋อเป็นเป็นยามของมันแมันบ่
แม่ ยามยามบังเอวี่นะบอกยามบังไอจืดนะ
ๆมันเป็นยากของมันดิ เออใครเห็นเบิ่งไอ้จืนนั่นแข็งอยู่
โอ้
โอ้
โอ้พอมึงก็เบิ่งเนาะ เบิ่งกันหมดเฮียน
ว่าเนี่ย
หนังครอบครัว
นักครอบครัวเนาะ
เอาพวก
เออ
อืม
เออเอาอยู่บรรยากาศตอนนี้ก็คือกินไปแล้วก็คุยกันไปเด้อพี่น้องเด้ออบอุ่นปกติพวกตัวก็ถ่ายคลิปกันอยู่จังซี่มันเถอะ
ครับ จังสิครับ
อืม
อยู่กันแบบนี้ครับกินกันจังสิกับน้องกับนุ่งกับทีมกองผมกับมาน้องมาอยู่
เออ เออ
อยู่น้ำคนสว่างในดินใกล้ๆนะครับ
อืมตรงไห้ตรงหน้าทีตอนนั้นที่ว่าเอารถแห่มาจัดเอ่อเอียงอะคอนเสิร์ตอยู่ตรงหน้ากับมองนี้แหละ
ไม่ใช่นี่แหละครับเจ้านายจันปองแสดงเปิดไฟเห็นด้วย
อ๋อบ่
อืมเราจะเปิดไฟเบิ่งในบรรยากาศย่ำค่ำจักน้อย
อืม
ทุกสิบสี่ธันวาคมวันเกิดผมจัดดูสิครับนี่นะ
จำได้ว่าก่อนเฮ็ดโซเชียลเนี่ยเจ้าเคยอยู่กับหมอลำแม่นบ่
แมนไอ้แต่กี้ผม
ตอนนั้นข่อยเห็นเจ้าเที่ยแรกข่อยว่าเอ๊ะแม่นบ่แม่นเสียงเพียวบ่วะตอนนั้นเดี๋ยวได้จะเพิ่มบอกอยู่กับบัวผันทั้งโสบ่
สีจันทร์
สีจันทร์บ่
ดีสี
อ๋อ
ผมผมนี่เป็นพิธีกรให้ตั้งแต่ยุคปีห้าศูนย์ปห้าสิบผมเป็นพิธีกรให้เด่นชัยวงศ์สมัคร
อืม
จะมาฮอดปีห้าหกไอ้
อืม
มาเนี่ยผมอยากผมเมื่อยแล้วพักผ่อนพักผ่อนปีกว่าๆครับหัวหน้าสีจันทร์แยกมาจากบัวผัน
อ่า อืม
ผมมาตั้งวงมาพิธีกรผมก็เลยเป็นพิธีกรให้หัวหน้าสีจันทร์ต่อไปเนี่ย จนว่าช่วงปีหกศูนย์ไม่ได้
อืม อืม
อาจจะได้ไปหกสิบสามปีสี่ปีก็เลยขอโอกาสพักมาเฮ็ดงานส่วนโตซะบัดมาเฮ็ด YouTube ได้แต่พูดละ
อืม
เริ่มมาตั้งปีหกหนึ่งผมเริ่มมาลุยเลย
อืม
หกศูนย์ หกหนึ่งผมเริ่มลุยมาแต่พูดละเท่าอย่างนี้
บอกทริคแน่คือพี่น้องคนอีสานหลายๆครีเอเตอร์อีสานหลาย
ครับ
บอกแนะนำวิธีการเฮ็ดคลิปทำคลิปให้ปังทำคลิปให้มีรายได้หลายๆให้มียอดวิวหลายๆ
แต่ก็
เซียงเพียวนี่รู้สึกว่าอ่า คลิปแตกล้านหลายคลิปมากเลย
ครับคลิปเตือนงูนะอะไรต่างๆนะครับ
นะครับ เอออ๋อ
เทคนิคของผมมันมันบ่ยากอ้ายสมมติทุกวันนี้ทุกวันนี้มันง่ายนะเพราะว่า
อืม
เราผมนั่นเถอะผมบ่ได้คิดเองนะอ้าย
อืม
บอกพี่น้องเป็นเป็นเคล็ดลับเลยครับผมเรื่องผมบ่ได้คิดเองซ้ำ
อืม
แต่ก่อนที่เราทำคลิปสมัยเดียวก่อนเขาคิดเองนะอ้ายคิดคอนเทนต์เอง
อืม
เพราะว่า มันจังสีบ่คือหมู่
อืม
คิดเองคิดเองเบิดครับแต่ก่อนมาสมัยนี้เออมันง่ายเนาะ ผู้นั้นบ่คิดผู้นั้นมีโทรศัพท์ผู้นี้มีโทรศัพท์
อืม
คลิปเดียวเขาเฮ็ดแห้งไปแต่หัว เราก็ดูเอาสิ แต่ละการเล่นต้องเล่นให้ขาดนะ ต้องเล่นให้ถึงหัวเขา อย่าเฮ็ดเล่นเพราะเอาเนาะมันหัวมันบ่ได้ได้อ้ายมันต้องเล่นให้ขาดเด้
อืม
คืออ้ายไม่วิชาเฮ็ดได้ เล่นให้ขาดผมก็เบิ่งจากคลิปจากต่างประเทศเนี่ยอะไรหัวผมจัดเฮ็ดเบิด
อืมเป็นเป็นเลน
ดูจากเขาแล้วมาทำแบบว่ามันต้องไปคิดหยังไรแต่เล่นให้มันขาด
อืม
อันนี้มันสอนแขกนะบอกสู้ไอ้ฟัง
อืม อ่า
อืม
เออนั่นแหละดีละ
เล่นให้มันขาดครับบ่อึดครับสมมติผมนอนอยู่เฮือนผมผมท้องนอนท้อง เออนี่คือว่ะกูทำได้สองติ้งกับกลุ่มล่ะสมเด็จกันไว้นอนในมือกองนี่อีหยังเยอะส่งมาเรื่องก็ส่งแบบไอ้ไอ้จืดมากเขาก็เบิ่งเขากลุ่มมาเขาก็บ่นอนเนี่ยมาก็บ๊อบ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 อยู่หั่นล่ะ
อืม ตอนนี้คนไทยเริ่มความจำสั้นเข้าไปทุกที่ย้อนย้อนเบิ่งคลิปเลี้ยว
แมน แมน แป๊บเดียวไอ้เขาจะว่าบ่ดอกว่าเกินสิบวิถึงเขาพอแล้ว
<laughs> อืม
ยิ่งคิดยิ่งช้ายิ่งแน่นยิ่งวนเร็วนั่นแหละยิ่งตื่น
อืม
เมื่อนั้นคลิปอันตื่นงูตื่นอีหลีไอ้นะ
อืม
คลิปนั้นนั่น แตกเจ็ดสิบแปดสิบล้าน
อืม
พี่น้องเอ้ยวาสนาคลิปเดียวเนี่ยเงินแสน
อ่า
แค่หกวินาที
หกวินาที
สามพันสี่ห้าร้อยเหรียญ
อ๋อ
หกวิไอ้แต่ว่าน้องได้เงินน้องมาซื้อน้ำมาถวายเฮ็ดบุญให้ท่าน
อืม
อยากจะให้ผู้เฒ่าให้น้องนุ่งเขาเพราะเขาได้ไปใส่เส้นเสียนไปครับ
อืมอืม
บ่เนี่ยกระถาแต่ขามฟังอย่างเดียว
ครับครับอืม <laughs> ความสุขเนาะเห็นจานป้องมักเฮ็ดกับข้าว
ความสุข
มัก
บ่เฮ็ดบ่แล้วต้องได้เฮ็ดเพราะมันเพราะเราเห็นคนไปเฮ็ดแล้วมันบ่คือเราก็บ่ทันใจเราเราก็จะไปหาคนคนนี้เราก็เฮ็ดของเราบ่ได้บอกได้เราเฮ็ดเองเราบัดนี้เฮ็ดแซ่บผู้อื่นเฮ็ดบ่บ่แซ่บก็เราเฮ็ดนะ
อืม ใส่เราเฮ็ดอันใดเนี่ยมีต้มปลาล่ะข้อยได้ซิมไปแน่แล้ว
ต้มปลาต้มไก่นี่ไอ้พี่น้องพี่น้องเขาอยากใช้มือนะครับนี่
เออ
ใบมะเขียบครับใบมะเขียบเนี่ยเอาไอ้ซิไปเนี่ย
เออเอาใส่ใส่ใส่ลองลองซิมซิมอย่างละคำ
นี่ บวงกับมีนี่เอา
เอาข้าวเหนียววังหันปั้นไปปั้นมาจนมันกินบ่ได้ละเอาให้ไก่เด้อเอา
เอาครับไอ้
เอาใส่ฝีมือจานป่อง
อืม ต้ม
ต้มปลาต้มปลาต้มปลาเอา
ต้มปลาเออต้มปลาไอ้เอาลองต้มปลาก่อนครับ
อืม ฝีมือจานป่อง
วิธีบานๆเฮาพี่น้อง
อืมอยู่ดิ
ครับบ่อย
ได้เลย
นี่
ผงชูรสแม่นบ่นี่
บ่บ่ทุรทุรจะต้มไก่
บ่
ลดลงถึงเบิดครับ
อู้แต่แซ่บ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 ของเราอีหลีเจ้าเฮ็ดขายได้เลยจันป่องอีหลี
อีหลีบ่ไอ้เดี๋ยวผมซิมาเด้อเถอะเด้อ
ขอบคุณครับ
อีหลีเอ้า มีความ
อืม เฮ็ดขายได้ครับนี่
อีหลี เฮ็ดขายได้เลยแหละเนี่ยต้มปลาเนี่ยสูตรนี่เราขอซิมอันเขาใส่ซ้อนเดียวกันนี่เนาะบ่เป็นหยังบ้านนอกบ้านนาเฮา
แม่นครับไอ้มันต้องมีส่วนกลางครับแม่นนี่
มันมีซ้ำนี่อืม อันนี้ต้มไก่อีกพออีพอ
ใบบักเขียบ
เป็นไง
เป็นไง
แซ่บพอ
เป็นไง
แซ่บแซ่บ
บอกพี่น้องแน่ว่ามันขิวหรือบ่ขิวใบบักเขียบ
บ่ขิว
อืม
ที่แรกเข้าใจว่ามันสิขิว
ครับ
อืม แซ่บเซย
พี่น้องสิว่ามันสิขิวผมก็ว่ามันขิวเด้อ
เออ
นี่ หอมแต่ว่า
ยังสีหย่องไว้
ปลาไหลเข้มปลาแดกหลายหด เบิดถ้วยนึง
บอก เอาวันนี้มีตำมะฮงตำมะฮงสู้กินจะกินได้ก็บ่ได้ดอกเฮ้ยหลายยังทั้งพุ่นหมดแบ่งแบ่งไปนะตำมะฮงมีอีกวะ
ครับ ข้างบนได้ละ แบงค์มา
แบ่ง
เอาแบ่งแบ่งแบ่ง
มา
เอาแม่ตำหุ้งเอาไป
แบ่งแบ่งสู้กันกิน
อืม
ตำหุ้งแซ่บๆเลยลูก
เออ งั้นดีป่ะพอ
โอ้ยฝีมือตัวใส่ได้เลย
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ยน้ำแข็งเบิดบ่
อืม
ใส่ใส่ซื้อน้ำแข็งกันได้น้ำแข็งเบิดเลย
ฮะ
ฝีมือดีใส่ได้
ฝีมือได้
อ๋อโถ หามเลย
มันคุณใส่แล้ว
เอาตำตำฮงกับของก็บ่ได้ตำบ่มีผักดอก
ครับว่ามีผักดอกครับเพราะช่วงนี้มันเป็นใบไปแล้วมันพงไปแล้วดอกมันเริ่มบาน
อืมดอกดอกดอก
ว่าว่าผักดอกว่า
อืม
ก็อยากใช้มือได้
ต้มปลาจานป่องสุดยอดอีหลี อืม
นี่ครับเมื่อความผม
เพื่อนแนะนำแนะนำเนี่ยเอาแนะนำทางนี้
นี่พี่พี่
เอาเอา
แนะนำทีละคน
น้องนนท์
น้องนอนใช่ไหมมือกล้อง
ทีมกล้องกราฟิกทุกอย่างเลย
อืม
พอบี้
พออบี้พออบี้คนนี้นี่พออบี้ลูกไส้
น้องเจ เจจริงจังหลานไส้ครับทำช่องครับเจริงจัง
อ่า
เบาวิวครับเบาวิว
อ่าเบาหวิวเบาหวิว
ครับอันนี้เปิดซ่องกอล่อครับผมเนี่ย
อ่าเนี่ยตากล้องตากล้องตากล้องอ่าขยับมาเอาเราไปสอนเขาหน่อย
ตากล้องอีกหนึ่งคนท่านน่ะ ซาบาทเนี่ย
ตากล้องมึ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 งเอาน้ำขิงจากถ้วยป่ะเนี่ยเฮ้ย
บ่อย
ฮะ
มันมันบริเสียบเด้มันช่วงนี้
บ่ โง่กาวจะกวางบ่
โอ้ยเนาะ
โอ้อยู่ร่วมกันเป็นมวลเนาะยุ่งสิแล้วเนาะส่งน้ำ
มวนครับ
แล้วสิได้ลูกเอ้ยเป็นมากอะไร
พ่อไปพูดพ่อไปพูดเถาเขียดไป
ขอแต่ว่า บักลามาเมื่อนี่คือมาคำพูด พ่อน่ะเตรียมตัวแต่เที่ยงบุญได้ว่าตัวตัวที่มาวัน
อืมแต่ว่า
โอ้จะว่าสันติพ่อ
ไอ้หลี
ก็ สิมาหาอยู่เมื่อคืนหมอนี่เพิ่นว่าไข่แตก
เออใครใคร
โอ้ฉีดยาต้องเข็ม
นั่นอยู่ก็เลยบอกว่าเอา
ใคร
ไข
นอนสักพักก่อนเดี๋ยวสิไปโรงแรมพุ่นละมันจังพอดีพอเขาทายตอนใดก็ได้ดอกทายยามมื้อแลงก็ได้ดอกว่าไม่หยังหรอกเนาะ
ครับ
ว่าว่าโอ้ขันมา
แมนครับได้บ่ได้
อืม
ขันมาตาสวงพ่อว่ามันสิได้หลายคลิปอยู่นะ
อืม
ต้องสิลมงัวบ่ได้มาไอ้มามา
โอ้เห็นงัวอยู่ในคอกอยู่ข้างหลังนั่นบ่
นะฮะ
งัวที่ตำจานปอกนั่นบ่
แม่นครับ
เออ
โอ้
เสียเสียขายเด่นอยู่
ว่าที่ซอยซอยตัวกินอยู่ว่าจัง
โอ้ยบ่เป็นหยังพอเอาแค่นี้แหละเอาซ้ำนี่ซ้ำนี่โอ้ยซ้ำนี่ก็มีความสุขแล้ว เสียงเพียวนี่เจ้าเป็นคนที่เว้าม่วนเด้เจ้าเป็นคนที่เว้าภาษาเว้าเจ้าม่วนเจ้าเจ้าล่ำเจ้าร้องม่วนล่ำผู้หญิงไอ้อิหยังก็ เอียน
นำมาดู
ล่ำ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 อิหยัง
ที่ลาวดีบ่
อ่าลีลาวดีจักหน่อยอ่า
นำมาดูลูก
อ่า เอากินน้ำก่อนกินน้ำก่อนเอาหมูเฮากินข้าวไปแล้วก็อ่าเบาโน่หัวมวนกันไปเออน้องๆเอาอันใดขาด
อะไรครับครับ
บอกเลยนะ เอามามาฟัง
ครับ ทางไหนเนาะ
อืมเฮ้ยทำดี
น้องนี่มักแต่หาย ละหายคักดอกอีหลี สามลีลาวดีนะ ต้มไก่กะแซบแซบโอ้ยบักแห้งไง
โอ้ยห้างอะไรเนี่ย อืมเอาเคิมเคิมเคิมจักหน่อย
เคิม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 หน่อยพอเลยเดินได้นะ
เออ เจ้านี่เป็นอีพอเนี่ยเราเคยเป็นหมอหลอกหมอลำมาบ่
พ่อครับพ่อกับบ่แม่นแม่กับบ่แม่นเด้
อืม
แต่หน่อย
อืม
มักฟังเพชรพินทอง
โอ้นั่น
ฟังดูพ่อแม่ครูบาอาจารย์เล่นพ่อนิ่งหนองเล่นบ่ไดพ่อใหญ่แน่นแท็กพ่อเล็กซี่เล่นบ่ได
อืม อืม
พ่อใหญ่ปอสลาดเล่นบ่ไดเบิ่งแล้วมักอายมักแต่เป็นหยังจังล่ำขี้มันยิ่งได้ช่วงนั้น ช่วงล่ำเรื่องนั้น กองไหนขายแม่ที่เพิ่นล่ำนะ
อืม
มักเข้าลายอยากอายว่า เลี่ยนหัดล่ำหัดล่ำ
อืม
มาแต่หน่อยก็เลยมักหมอล่ำฟังแม่เวียนดำเนินล่ำโอ้ยละฟ้าเอ้ยฟ้าห้องตึงคำก็เพิ่งไปเสียงใหม่ตกมาหอดของไผ่ฟ้าเป็นสีอึมครึมหัวใจน้องมักฟังเพิ่นล่ำ
อื ม เขาเอิ้นว่าเริ่มจากความมักก่อน
เริ่มจากความมัก
อืม
และที่ชอบที่สุดนะชอบพี่หนุ่มชอบพี่หนุ่มเมืองชนแกเป็นพิธีกรวงพี่นางสิริพรอำไพพงศ์มากล้าบอกพี่น้องพี่น้องแฟนเพลงครับบัดนี้ก็วันนี้ศิลปินสาวที่บรรดาแฟนเพลงจะได้สัมผัสกับแนวแหบแบบเสน่ห์กับผลงานเพลงชุดแรกโบรักสีดำบรรดาแฟนเพลงพร้อมหรือยังครับหากพร้อมแล้วขอรอยยิ้มพร้อมสุขปรบต้อนรับกับ ลูกทุ่งหมอลำสาวเสียงอ้อนเสียงประกับสิริพรอำไพพงศ์มักฟังเป็นบ้าอานำบอกผู้เดียวนะอานำสามชั่วโมงก็บ่แล้ว
นอนนอน
เบา
แบ่งไปอีกไหมลูก
อืม
เบาผู้เดียวพ่อน้าหมอทักไปละทักเอาเจ็ดมึง
เออในหมอก็มี แล้วที่นี่สไตล์การการเว้าของเจ้าเอาบัดนี้ตอนที่เจ้าเป็นพิธีกรอ่าสไตล์การเว้าสมมติว่าผู้ใดเปิดตัวสี
ปวดตัวหน้าชิพินสีครับ
อ่าสีจันทร์วิสี
พี่น้องแฟนเพลงอันเป็นที่รักยิ่งครับบัดนี้คงสิได้เวลาเวลาที่พี่น้องแฟนเพลงต่างๆรอคอยมาถึงกันแล้ว กับเทพบุตรลำซิ่งหนุ่มเสียงดีหัวหน้าทีมงานขอรอยยิ้มต้อนรับกับ ลำซิ่งหนุ่มเสียงดีสีจันทร์วิสีพี่น้องครับ
อ
ท็อปืไลน์มิวสิกไดมอนด์สตูดิโอสร้างสรรค์เพลงที่คุณภาพละ
ม โอ
ไรตะกี้ช่วงไปปิดวิกน้ำเพลิน
้ อืมก็ไล่มา
แต่เด่นชัยสีจันทร์วัชรพรสมสุขตะบุญครับอะไรมา
อ้าว
ประสบการณ์
อ้าวนี่แหละครับที่เป็นมาของเสียงเพียว
ครับ
อ่ากับประมาณหนึ่งแล้วหนักก็มีอีกหลายอย่างที่ทุกคนอาจจะอยากจะถามเนาะ
ประมาณนี้ครับ โอ้ มาอยู่ครับ
แต่ว่ามาถามชีวิตปัจจุบันดีกว่าช่องช่องช่องเฮานี่สิถามชีวิตปัจจุบันเป็นจังไดเสียงเพียว
ครับ ครับ
มีโรคภัยไข้เจ็บอีหยังบ่
ก็ตอนนี้รู้สึกว่า
สุขภาพแข็งแรงบ่
กะ บ่ไข่อ้ายกับบ่ไข่ดูดอกปีหนึ่งสิสองเทื่อสามเทื่อนักหนัก ซ้ำนั่นแค่วันเจ้าของแล้วนั่นนะครับ
อืม อืม
แต่ว่าช่วงนี้รู้สึกว่าเดินทางบ่อยเมื่อยอ้ายผมเมื่อยผมเดินทางบ่อยเมื่อย
อืมคือ
การใช้ชีวิต
ไป เห็นไปไปซุ่มไปเฮ็ดคลิปไปไปพุ่นไปพี่ไปงาน
ไปเองงาน ไปงานไปถ่ายหนังแน่สินะครับ
อืมเดี๋ยวถ่ายหนังเห็นตอนนี้ถ่ายหนังไข่อ้ออยู่
ผมเดินทางเลย แมนครับ
เออ
ผมขับรถเองเพราะขับรถกับน้องนุ่งหลังเสื้อกันไป
เออ
ผมนั่งเครื่องมาได้เพราะว่ามันของมันหลาย
อืม
ทั้งเสื้อผ้าทั้งอุปกรณ์ของเราอุปกรณ์การถ่ายคลิประหว่างทางด้วยก็เลยต้องขับรถไป
เขานัดมือฮื้อเข้าไปมืออื่นเลยจังสิประมาณนี้
แมนครับคือชื่อจริงเนี่ยแมนครับนัดมืออื่นไปมือนัดนัดมือฮื้อเข้าไปก็เลยมืออื่นเนี่ยคือต้องไปเตรียมความพร้อมแล้ว
อืม เออ
มันยังมาเมื่อย
อืม
ครับ
อืมอืมอืมเอาก็สุขภาพแข็งแรงดีถือว่าซั่นเนาะแล้วพอก็แข็งแรงดีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
แข็งแรงอยู่ลูก
อาจารย์ปองเป็นจังได สุขภาพ
แข็งแรงครับ
อืมแข็งแรงครับ
อืมแข็งแรงปีนี้เท่าไหร่แล้วอาจารย์ปอง
สามสิบสามครับ
มัน น้องพ่อกับสองปีได้ไอ้
เอาบ่
ไปงานกับสามสิบหกเนี่ย
เอาบ่สามสิบห้า
เอ้ยมา
กำลังเบญจเพสตัวนี้
แมน
เอากินก็เขาก็น้องอุ้ยโทษโทษ โทษโทษโทษ เอาสุขภาพแข็งแรงดีเอาฝากอีหยังถึงพี่ถึงน้องเนี่ย
ครับ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี เซียงเพลทุกท่านนะครับ ซอยกำลังใจให้ผมเมื่อเก่าได้พี่น้องเด้อแล้วก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ช่องพี่เหลือเฟือบักโจงเฮา เลือกการติดตามเสียงเพลและทีมงานในเด้อพี่น้องเด้อไม่ยังไงครับนอกจากเสียงเพลงเสียงหลองสลัมย่ำบ่เมย
อืม
กับความเป็น ขนบธรรมเนียมพี่น้องบ้านเฮาการกินอยู่อีสานอีสานกินอยู่แบบแท้บ้านสไตล์เสียงเพล
อืม
นะครับ
อ่ะ
ไอ้กล่องผมเห็นไอ้ดีใจผมเห็นนิดไอ้ดอนผมผมเบิ่งไอ้มันจะหน่อยพุ่น
ไม่ใช่จืด
ปีนี้เท่าใดนี่เสียงเพียว
เออ ห่วย มันซีกลัวๆด้วยไอ้
อืมมาเคิงคนเลยเด้หมู่เฮาเนาะ
แมนเขาบอดโจสาวบอดโจแบบแพงกับเซียวกันหมูหยอกหมูหยองเซียวรุ่นเดียวกันมาได้นั่น
อืมอืมอืม
นะครับ
ดีก็เห็นทุกคนมีความสุขสิก็ก็เห็นแล้วเบิ่งในคลิปหมู่เจ้าประจำผู้ใดนะครับอยากไปอ่าเบิ่งช่องทางของเสียงเพียวก็คือใส่ชื่อช่องว่า
ครับ YouTube เสียงเพลเมืองสกลนคร
อืม
Facebook กับเสียงเพลเมืองสกลนครเพจเสียงเพลเมืองสกลจวดเดอะซีรีส์แล้วก็ TikTok กับเสียงเพลเมืองสกลจวดครับ
อ้าวขึ้นไทยตามนี้เด้อครับเด้อมื้อนี้ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆแล้วมื้อหน้าสิมาแวะอีกอยากกินหยังอยากกินหยังบอกเฮาเด้อ
มาไอมามาหยาม เฮ้ยบ่อยากไอมาหยามก็ดีใจแล้วเพราะว่าตัวนึงมันกัดตัวนึงมันกัดไก่บ้านมันจะขาดที่มิวนี่
เออ อันนี้บอกยังไงมันคือ
แมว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 
ต้มไก่นี่ถือบ่ได้กินถ้าหมาบ่กัดตาย
แมนแมนครับหาลงยังแบบหาลง
อ๋อ อ๋อโอ้มามื้อนี้โชคดีครับพอดีจังหวะหมามันกัดไก่ตายก็เลยได้ว่าได้กินต้มไก่น้ำเขา
แมนก็ได้กิน พอจะแล้วมันกัดง่วงของหลอบนะไอ้ ตัวใหญ่
อ๋อให้งัวตายบ่
แมนปีนง่วเลย
อ้าวพี่พอขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆอาจารย์ปองขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณเสียงเพลวขอบคุณทีมงานทุกคนเด้อขอบคุณหลายๆไปเดี๋ยวมื้อหน้าเฮาไป
โอเคครับครับครับ ครับได้นะครับ ครับครับ
อี พี หน้าเฮาไปหาไผจังว่ากัน
จำประเดี๋ยวก้อนมันเสียครับกินข้าวก้อนได้นะ
อ่า เอาสีปลาแดกสีปลาแดกอาจารย์ปองเอาหมู่เฮา
ครับตามอย่างบ้าง
ไป
กินข้าวหน่อยครับต้มไก่แบบเบียบแซ่บ ต้องต้องต้อง
เฮ้ย
แก้ว